ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยพยายามสร้างนิสัยอะไรให้กับตัวเองสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการพยายามออกกำลังลดน้ำหนักคุมอาหาร หรือว่าการพยายามอ่านหนังสือเพื่อสอบเข้า หรือว่าสร้างกิจวัตรประจำวันที่เป็นการอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยกับตัวเอง ในช่วงแรกเราอาจจะมีไฟในการทำมาก เพราะว่าเราเพิ่งไปดูคลิปมาจาก TikTok จากรีวอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาออกกำลังกายเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็มีกำลังใจ แล้วก็ทำตามเขา แต่ปรากฏว่าพอทำไปประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันยากลำบากกับเรามากขึ้น เริ่มกลายเป็นการบังคับตัวเอง สุดท้ายเราก็ทำไม่ไหวแล้วก็ล้มเลิกไป แต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือสิ่งที่ตามมาหลังจากที่เราล้มเลิกคือ เรามักจะโทษตัวเองว่าเราทำไม่ได้เพราะเรามันกระจอกเอง หรือว่าเรามันไม่มีวินัยก็เลยทำแบบเขาไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผม แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนด้วย มันจะนำไปสู่วงจรอุบาทวงจรนี้ ปิ้ง ก็คือเป็นมีไฟเริ่มทำท้อล้มเลิก แล้วก็โทษตัวเอง จากนั้นพอผ่านไปสักพักเราไปเห็นคลิปใหม่ที่อาจจะเป็นวิธีการใหม่ หรือว่าคนนั้นทำสำเร็จ เห็นแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็เริ่มทำอีกรอบ สุดท้ายมันก็จะกลับเข้าวงจรอุบาทแบบนี้แบบเดิม ก็คือมีไฟเริ่มทำท้อล้มเลิก แล้วก็โทษตัวเอง สิ่งที่แย่ที่สุดของวงจรนี้ก็คือการโทษตัวเอง พอเราโทษตัวเองบ่อยๆแล้วมันจะนำไปสู่การที่เราเป็นคนไม่มั่นใจตัวเอง หรือว่าอาจจะแย่กว่านั้นคือนำไปสู่โรคจิตเวชบางอย่าง อย่างเช่นซึมเศร้าไปเลยอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเกิดจากการที่เรากดดันตัวเองมากเกินไป ซึ่งผมก็เคยเป็นอย่างนั้น วันนี้ก็เลยจะมาแชร์แนวคิดแล้วก็อีก เอ่อ เรียกว่าเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยให้ผมอะสามารถออกจากวงจรนี้ได้ โทษตัวเองได้น้อยลง แล้วก็สามารถจัดการระบบเรื่องต่างๆอะไรในชีวิตได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วย แล้วเราจะทำอย่างไรให้เรากลายเป็นคนมีวินัยโดยที่เราไม่ต้องโทษตัวเอง แรกสุดก็เริ่มด้วยการปรับ mindset ก่อนเลย อย่างแรกสุดคืออย่าโทษตัวเอง ไม่ว่ายังไงไม่ว่าเราจะทำสำเร็จหรือว่าล้มเหลวหรือว่าทำไปน้อยแค่ไหน อย่าโทษตัวเอง ข้อนี้สำคัญที่สุดทำให้ผมหลุดออกจากวงจรนี้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็คืออย่างน้อยเราได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างไปแล้ว การที่เราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างอันนั้นแหละถือว่าเป็นการสุดยอดมากที่สุดละ จากนั้นไม่ว่ามันจะล้มเหลวหรือว่าทำได้มากได้น้อยยังไง อันนั้นคือการเรียนรู้ของเราระหว่างการเดินทาง ข้อสองก็คือการ approach from the big picture ก็คืออยากให้เรามองภาพเป้าหมายของเราอะเป็นภาพกว้างๆมากกว่า เอ่อ ในความหมายก็คืออยากให้มองในระยะยาวแบบ ห้าถึงสิบ ปี อย่างเช่นเราไปเจอคลิปคนออกกำลังแล้วเราเริ่มมีไฟอยากออกกำลังเงี้ย เราเริ่มทำตามตารางลดน้ำหนักเร็วภายในสองอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ว่าผมอยากให้ ปรับ mindset นิดนึงอยากให้มองเป็นภาพยาวในแบบ ห้าถึงสิบ ปีมากกว่าว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงเพื่อให้เรามีหุ่นดี หรือว่าสามารถปรับไลฟ์สไตล์เราให้สามารถออกกำลังกายได้อย่างนี้มากกว่า อยากให้มองเป็นภาพกว้างมากกว่า ไม่อยากให้ไปคิดถึง shortcut แป๊บเดียวทำสำเร็จอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ขอยกคำพูดของพี่ชิน Hero Athlete ขึ้นมาว่า อยากได้อะไรง่ายๆ ก็เตรียมรับผลลัพธ์ในแบบง่ายๆไปเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันตรงเป็นอะไรที่ตรงมากเลย ถ้าเราคาดหวังผลลัพธ์ที่มันรวดเร็วได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนผลลัพธ์ที่เราได้มันก็ต้องง่ายตามสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ก็เลยอยากให้มองภาพกว้างมากกว่า ซึ่งการที่เรามองภาพกว้างเนี่ยก็จะทำให้วิธีเริ่มต้นของเราเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน นำไปสู่ mindset ข้อต่อไปก็คือ start slow go slow เริ่มต้นช้าๆ แล้วก็ไปอย่างช้าๆ เอ่อ อันนี้เป็นภาพไดอะแกรมที่ผมทำขึ้นเอง ปิ้ง ตรงกราฟข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวผมในอดีต หรือว่าอาจจะเป็นใครหลายๆคนในปัจจุบันนี้ก็ได้ก็คือเส้นสีน้ำเงินข้างบนจะเป็นเส้นกิจวัตรประจำวันที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายของเรา หรือว่าในที่นี้ยกตัวอย่างว่าสมมติเป็นหุ่นที่ดีอย่างละกัน สมมติว่าเราถ้าเราทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้ได้อะเราจะมีหุ่นที่ดี พอเราเจอโซเชียลมีเดียต่างๆ จุดไฟในตัวเราเสร็จปุ๊บ เราก็จะเซตตารางแบบเดียวกับเขาเลย ปั้งเข้าไปก็คือเป็นเส้นสีแดงขึ้นไปแบบเดียวกับคนที่เราเจอเลย จากนั้นสักพักเราก็จะจบด้วยการที่เราทำไม่ไหว แล้วเราก็จะล้มเลิกไป แล้วก็ตามด้วยการโทษตัวเอง ทีนี้มาดูไดอะแกรมที่สองก็คือจากคอนเซปต์ start slow go slow ก็หมายถึงว่า พอเรามีไฟแล้วอ่ะ เราเห็นวิธีการของคนที่เป็น inspire ของเราแล้วอ่ะ เราให้เราเอามาปรับใช้กับตัวเองโดยเริ่มจากช้าๆก่อน อย่างเช่น เอ่อ คนนั้นเขาออกกำลังกาย ห้า วันวันละหนึ่งชั่วโมง ตอนเราเริ่มเราอาจจะค่อยๆก่อนเริ่มจากออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงแค่สามวันต่ออาทิตย์พอ จากนั้นพอเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ต่อเนื่องเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จนไปถึงกิจวัตรประจำวันที่มันสามารถทำให้เรามีหุ่นดีได้ในระยะยาว โอเค เมื่อเราปรับ mindset ด้วย สาม ข้อข้างบนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการกำหนดทิศทางแล้วก็วางแผนในการทำ ประกอบด้วย สาม อย่างก็คือ vision systematic แล้วก็ consistency หรือว่า ทัศนคติ ระบบแล้วก็ความต่อเนื่อง ตัวแรกเลยทัศนคติหรือว่าเป้าหมายหรือว่า goal ของเรานี่แหละ ก็ง่ายๆก็คือปรับเปลี่ยนให้ให้เป็นมอง goal ระยะยาวมากกว่าระยะสั้น ข้อนี้ไม่มีอะไร ข้อต่อไป systematic ข้อนี้ของผมหมายถึงว่าการที่เราต้องปรับระบบมาสร้างให้เป็นระบบของเราเอง มากกว่าที่จะไปเอาตารางของโค้ชของไอดอลหรือว่าของใครที่เราเห็นน่ะมาตรงๆเลย เพราะว่า มีคำกล่าวที่ว่าแบบอย่าเปรียบเทียบหนังสือหน้าที่หนึ่งของเรากับหน้าที่หนึ่งร้อยของคนอื่น มันเอ่อการที่เราไปมองอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ามองไอดอลของเราอะแล้วเราเอามาปรับใช้เลยอะลึกๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการที่เราเปรียบเทียบตัวเรากับเขาเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยากที่เราจะสามารถปึ๊บปั๊บไปทำได้แบบเขาเลย ดังนั้นตัว สร้างระบบในความหมายของผมก็คือให้สร้างระบบที่เหมาะสมกับตัวเรามากกว่า ให้เราเริ่มจากระบบที่น้อยๆ start slow go slow ก่อน เมื่อเราทำได้ต่อเนื่องแล้ว ร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้น และเราค่อยๆเพิ่มความหนักความนานหรือว่าระยะเวลาขึ้นตามลำดับ เชื่อเถอะเราจะพัฒนาไประหว่างการเดินทางของเราคำถามสำคัญของการทำระบบนี้เลยก็คือ สมมุติเราเซตระบบอะไรเสร็จแล้ว พอเราเริ่มทำไปอะคำถามที่อยากจะให้ถามเสมอเลยว่า ถ้าเรา ทำตาม pattern เนี่ยไปอีก ห้าถึงสิบ ปีเราจะทำได้ไหม เราจะทำได้ตลอดรอดฝั่งไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็หมายความว่าร่างกายเรายังตามไม่ทัน อย่าพยายามรีบเกินไปให้ปรับ ให้ปรับระดับความหนักลงมาก่อน ค่อยๆไปดีกว่า ถ้าเรารีบเกินไปก็จะกลับไปสู่วงจรเดิม ก็คือวงจรเริ่มท้อล้มเลิกแล้วก็โทษตัวเองเหมือนเดิม ดังนั้นเริ่มจากช้าๆก่อนแล้วค่อยๆให้ร่างกายเราพัฒนาไประหว่างทาง อย่างที่สามก็คือ consistency ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า motivation กับคำว่า discipline ซึ่งจะได้ยินต่อว่า discipline มันสำคัญกว่า motivation เพราะว่าการที่เรามีวินัยมันจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมาย ได้ดีกว่าที่เรามีแรงบันดาลใจเป็นครั้งครั้งคราวๆ ซึ่งผมเห็นด้วยมากข้อนี้ แต่ว่าอยากจะ add มุมมองอีกมุมมองหนึ่งเข้าไป ก็คือ consistency อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราพยายามทำในสิ่งที่เราเซตระบบไว้ อย่างนั้นตลอดตลอด แต่ว่ามันจะเป็นการที่เราจะ reflect ปัญหาที่เกิดจากระบบ แก้ไขปัญหานั้น แล้วก็พัฒนาระบบที่เราสร้างขึ้นให้กับตัวเราไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เราไปถึง กิจวัตรหรือว่า รูปแบบที่เราสามารถทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ ดังนั้นมันจะประกอบด้วย สาม อย่างใน consistency ก็คือ หนึ่ง reflection อาจจะทำเป็น reflection รายอาทิตย์เลยก็ได้ว่าอาทิตย์นี้มีสิ่งไหนที่เราทำได้ดี แล้วก็สิ่งไหนที่เราทำได้ไม่ดีหรือว่ายังต้องปรับปรุง เพื่อเอาไปพัฒนาระบบของเราไปใช้วีคต่อไป อันที่สองก็คือ problem solve ก็คือนั่นแหละ อันไหนที่เป็นปัญหา อันไหนที่รู้สึกว่า เอ้ย มันหนักไปสำหรับเรา เรา อยู่แบบนี้ไม่ไหว เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนระบบของเราหน่อย เพื่อให้เข้ากับตัวเรามากขึ้น อย่างสุดท้ายคือการ adapt แล้วก็ change ก็หมายความว่าการที่เรา ปรับระบบของเราอะให้มันเข้ากับตัวเรามากขึ้น อย่างกราฟที่ผมโชว์ไปข้างต้นนี้ก็คือ เห็นว่ามันจะไม่ใช่เป็นเส้นตรงในการที่เราจะไปถึงกิจวัตรที่ทำให้เราถึงเป้าหมาย แต่ว่ามันเป็นการที่ start slow go slow ค่อยๆพัฒนาตัวเองไประหว่างการเดินทางด้วย และนั่นก็เป็นมุมมองของผมทั้งหมดในตอนนี้เนาะเราจะมา recap กันสั้นๆว่ามีอะไรมั่ง อย่างแรกก็คือการปรับ mindset mindset ที่ หนึ่ง อย่าโทษตัวเอง mindset ที่ สอง approach from big picture และ mindset ที่ สาม start slow go slow ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการกำหนดทิศทางประกอบด้วย สาม อย่าง vision เอ่อ systematic แล้วก็ consistency vision ก็คือให้ให้เป็นการกำหนด goal ใน long term มากกว่าเป็น short term เอ่อ systematic ก็คือการสร้างระบบขึ้นมา แต่ว่าสำคัญคือสร้างระบบที่เหมาะสมกับตัวเรามากกว่าไปก๊อประบบเขาแล้วเอามาใช้เลย ข้อ สาม ก็คือ consistency ความสม่ำเสมอการทำอะไรให้ต่อเนื่อง แต่ว่าไม่ใช่การทำต่อเนื่องเดียว แต่เป็นการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาระบบของเราให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ และเราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับแบบนั้นได้ตลอด ขอบคุณที่รับฟังจนจบ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่อไปนี้ ปิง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 ไปละบาย